ตัวเองเขามีถั่วทำอะไรกินได้บ้างครับ
มีตำถั่วปลาร้าแล้วก็ผัดพริกแกงหมู
เอาผัดพริกแกงหมู
ผัดพริกแกงหมูใส่ถั่วนะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเขาทำให้กิน
เอาเธอมีแค่นี้เองเหรอ
แค่นี้แหละก็ทำผัดพริกแกงถั่วใส่หมูสามชั้นได้แล้วเปิดเต้าใส่น้ำ
น้ำเดือดแล้วครับ
เอาถั่วลงไปทอด <laughs>
อะไรนะ
เอาถั่วลงไปลวก
อ๋อนี่เราเอาไปทอดทำไมเธอต้องเอาถั่วไปลวกด้วยอ่ะ
นี่ไงน้องจะได้สีสวยๆน็อกในน้ำเย็น ถั่วจะได้กรอบๆนะคะใส่น้ำมันพริกแกงเผ็ดเติมน้ำเปล่าใส่น้ำตาลปี๊บน้ำปลาผงปรุงรสแล้วใส่หมูลงไปเลย นี่ถั่วที่เราลวกไว้แดงหั่นซอยเพิ่มสีสันใบมะกรูด
อืมน่ากินมากเลยอ่ะ
ใส่จานเลยค่ะเสร็จแล้วผัดพริกแกงถั่วใส่หมูสามชั้นยั่วๆจ้า
อุ้ยน่ากินมาก
น่ากินปะ
ตักข้าวสวยร้อนๆนี่อร่อยเลยนะเนี่ย
ว้า วขอชิมก่อนได้ไหม
อืม
ถั่วคือแบบ
ร้อน อร่อย
กรอบมากเฮ้ยอร่อยอ่ะ
<laughs> อร่อยใช่ไหม
อร่อยปะฟิงค่ะ
ไป